สวัสดีครับคุณครูครับ
อ่ะก่อนเรียนเนี่ยคุณครูจะให้หนูทำกิจกรรมนะคะ เพื่อนำเข้าสู่บทเรียนก่อนเนาะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยทำท่าทางและก็ตบมือตามในคลิปนะคะ เราทำด้วยกันสองรอบโอเคไหมคะพร้อมไหมคะอ่ะทั้งหมดนั่งหลังตรงเตรียมมือนะมือวางบนตักนะหนึ่งสองสาม หมุน หมุน เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะเรียนดีกว่านะวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะลูกประเภทของสิ่งแวดล้อมนะคะ ต่อไปนะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จเรื่องนี้แล้ว นักเรียนต้องสามารถบอกความหมายของสิ่งแวดล้อมได้นะคะ และก็สามารถจำแนกประเภทของสิ่งแวดล้อมได้ว่าสิ่งไหนเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สิ่งไหนที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ต่อไป ความหมายของสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่อยู่รอบตัวเรานะคะอย่างเช่นในห้องเรียนเนี่ยก็จะมีหน้าต่างประตูผ้าม่านพัดลมคุณครูเพื่อนๆอันนี้ก็คือสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะถ้าเราไม่รู้ว่าสิ่งแวดล้อมคืออะไรให้เรามองไปรอบๆก่อนหมุนเลย360 องศาเราก็จะรู้ว่ารอบๆตัวเราเนี่ยเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมนั่นเองใช่ค่ะลูกถูกต้องนั่งลงก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะ มันก็จะเกิดจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็สิ่งที่มนุษย์เนี่ยเรียนรู้และก็สร้างมันขึ้นมาก็เขาเรียกว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะ ประเภทของสิ่งแวดล้อมนะคะประเภทที่หนึ่งก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ สิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ เช่นดินน้ำอากาศนะคะป่าไม้ หรือว่าสัตว์ป่าต่างๆ และอีกมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยก็มีอยู่สองประเภทเช่นกันนะคะ หนึ่งคือสิ่งที่มีชีวิตนะคะ สิ่งที่มีชีวิตที่เป็นสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สามารถเติบโตได้นะคะ เช่นพืชนะคะต้นไม้ดอกไม้หญ้ารวมไปถึง สัตว์นะคะสัตว์ต่างๆนะคะกระต่ายน้องแมวน้องหมานะคะ แล้วก็ นกต่างๆนะคะ สิ่งพวกนี้เขาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และเป็นสิ่งที่มีชีวิตสามารถเจริญเติบโตได้ตามกาลเวลานะคะต่อไปรวมถึงตัวเราด้วย ตัวเราเนี่ยตอนเกิดมานะคะตัวเล็กนิดเดียว ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นใช่ไหมสักวันหนึ่งในอนาคตเราก็ต้องเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะคะต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เช่นอะไรบ้างนะคะเช่นดินดินมีชีวิตไหม คะไม่มีน้ำมีชีวิตไหมคะไม่มีนะคะต่อไปนะคะเช่น เมฆเนี่ยก็อยู่บนท้องฟ้านะคะนะเมฆก็เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเช่นเดียวกันนะคะแล้วก้อนหินล่ะลูกก้อนหินเป็นสิ่งมีชีวิตไหมอะไม่นะคะและก้อนหินเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นตามอะไรเอ่ย ใครบอกธรรมชาติยกมือ โอเคแปลว่านักเรียนรู้นะคะว่าก้อนหินเนี่ยมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่มันไม่มีชีวิตนะคะอ่ะสรุปได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยก็มีอยู่สองประเภทใช่ไหมเป็นสิ่งที่มีชีวิตกับไม่มีชีวิตนะคะต่อไป เรามาดูนะคะ สิ่งแวดล้อมประเภทที่สองนะคะก็คือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เนี่ยสร้างมันขึ้นมานะคะมนุษย์เนี่ยนะคะเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยนะคะก็เติบโตใช่ไหมคะเติบโตเรียนรู้สิ่งต่างๆรวมไปถึง ใช้ความสามารถที่ตัวเองมีนะคะมาใช้สำหรับสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ตัวเองนะคะ และก็สืบทอดและก็พัฒนากันต่อมาด้วยมาจนถึงปัจจุบันนะคะซึ่งสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยนะคะก็มีอยู่สองประเภทเช่นกันลูกนะหนึ่งคือสิ่งที่เป็นรูปธรรมนะคะเป็นรูปธรรมนั่นเองนะคะคือสิ่งแวดล้อมทางกายภาพนั่นเองรูปธรรมก็คือเราจะสามารถมองเห็นแล้วรู้เลยว่ามันคืออะไรนะคะก็เช่นบ้านเรือนบ้านที่เราอาศัยนี่แหละค่ะคือบ้านเรือนนะคะรวมไปถึงถนนรถยนต์นะคะตึกต่างๆอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ที่เป็นรูปธรรมมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ต่อไป ต่อไปเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเหมือนกันลูกแต่เป็นสิ่งที่เรียกว่านามธรรมนะคะนามธรรมก็คือ เกิดจากการแสดงออกหรือการกระทำนะคะที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นกฎเกณฑ์อย่างเช่นกฎหมายนะคะกฎหมายจราจรกฎหมายต่างๆระเบียบวินัยอย่างเงี้ยเขาเรียกสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นที่เป็นนามธรรมมันจะมองเห็นไม่ได้แต่เราต้องเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะและก็การฝึกฝนเนาะอย่างเช่นวัฒนธรรมประเพณีศาสนาความเชื่อเนี่ยเรามองเห็นมันได้ไหมคะเรามองไม่เห็นแต่ว่าความเชื่อมันจะอยู่ในจิตในหัวใจนะคะถ้าเราเชื่อว่าผีมันมีจริงผีมันก็จะมีจริงใช่ไหมคะมันจะเป็นอย่างนี้เขาเรียกนามธรรมนะคะ ต่อไปสิ่งแวดล้อมลูกนะคะสิ่งแวดล้อมคืออะไรคะลูกลูกรู้ไหมคะสิ่งแวดล้อมคืออะไรคือสิ่งที่มันทำไมคะ อยู่รอบๆตัวของเรานะคะเราเรียกมันว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานะคะอ่ะแล้วสิ่งแวดล้อมมีกี่ประเภทลูก สิ่งแวดล้อมมีกี่ประเภทนะใครตอบได้ยกมือเอาสิ่งแวดล้อมมีกี่ประเภทคะลูกสองประเภทหนึ่งคืออะไรคะ สิ่งแวดล้อมที่มันทำไมเอ่ย สิ่งแวดล้อมที่มันอะไรเอ่ย มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติส่วนข้อสองก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างมันขึ้นมาอ่ะไหนลองยกตัวอย่างให้ครูSAiiฟังหน่อยได้ไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้างลูก บ้านอะไรคะ
รถยนต์
รถยนต์
รถจักรยานยนต์
อะไรอีกคะ อะไรนะคะลูก
รถจักรยาน
รถจักรยานยนต์อะไรอีกเอ่ย
เตียงนอน
เตียงนอน
เก้าอี้
เสื้อเก้าอี้อะไรอีกคะ
โต๊ะ
โต๊ะหมวกอะไรอีกอะไรคะ
ทีวี
ทีวีนะรอบตัวเรามีเยอะเลยนะคะลูกอะไรอีกนะ อะไรนะบ้านใช่ไหมคะถูกต้องอ่ะพอละต่อไป ครูรู้แล้วว่าหนูเข้าใจละเรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวครูจะถามเรื่องนี้นะว่าสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมีอะไรบ้างลูกนกอะไรคะ ต้นไม้ หญ้าอะไรคะ แมวใช่แมวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่มันเป็นสิ่งที่มีชีวิตอะไรคะ สุนัขหรือว่าน้องหมาใช่ไหมคะต่อไปมีอะไรอีกเอ่ยกระต่ายกระต่ายก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโอเคเดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำนะ อันนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าประเภทของสิ่งแวดล้อมนะคะวันนี้เนี่ยนะคะเราอาจจะไม่ได้เขียนเยอะมากมายแต่ว่าเราจะได้ลงมือปฏิบัตินะคะอ่ะหมายเลขหนึ่งคือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหมายเลขสองคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยนะคะจะแจกลูก เดี๋ยวคุณครูจะแจกให้จะแจกตัวหนีบให้นะคะสื่อนี้เรียกว่าแผ่นป้ายตัวหนีบพูดสิคะแผ่นป้าย
ตัวหนีบ
นะเดี๋ยวคุณครูจะนำตัวหนีบไปแจกให้นักเรียนทุกคนคนละหนึ่งตัวหนีบและจะให้นักเรียนออกมาหนีบทีละแถวเฝ้าแล้วเราไปนะคะ รูปที่หนูได้ในตัวหนีบจะไม่เหมือนกันนะลูกนะจะมีความแตกต่างกัน ไอ้ที่เลยนะ ใครยังไม่ได้ยกมือค่ะโอ้ขอบคุณนะ ขอให้แถวแรกออกมาก่อนเลยค่ะลูกแถวแรกค่ะลูก มาเลย ข้อหนึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่สองเป็นมนุษย์สร้างขึ้นลูกสิ่งที่หนูได้มันเกิดขึ้นเองหรือว่า มนุษย์สร้างขึ้นโอเคกลับไปนั่งได้เลยนะคะ เอา ต่อไปค่ะ มาดูอันแรกก่อนเลยนะคะอ่ะเอาต้นไม้นะคะเพื่อนเขาหนีบตรงสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติถูกหรือไม่ถูกคะลูก ธรรมชาติสร้างขึ้นมีชีวิตไหมคะน้องแมวมีค่ะต่อไปฟ้าผ่าค่ะลูก ธรรมชาติสร้างขึ้นนะคะ ต่อไปโคมไฟครับ โคมไฟมีประโยชน์อย่างไรคะลูก ใช่เอาไว้สำหรับเปิดไฟเอาไว้อ่านหนังสือถ้าเราอ่านหนังสือแล้วไม่เปิดไฟมันก็จะทำให้สายตาเรา เสีย ได้ ฮะอะไรนะคะ ใช่ก็ถูกต้องเลยครับลูกต่อไปตุ๊กตาหมีค่ะ บ้านค่ะลูก หมาม่า มาม่าเกาหลีเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันใครเคยทานยกมือ ครูก็เคยทานเอามือลง กระปุกน้ำเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะคะ ไม่เป็นไรนะคะอ่ะต่อไปลูกอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะวันนี้เนี่ยเราเรียนเรื่องของอะไรนะ
สิ่งรอบตัว
สิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะอ่ะวันนี้เราเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะอ่ะนะอ่ะสิ่งแวดล้อมมีกี่ประเภทนะคะสองประเภทหนึ่งคือสิ่งที่มนุษย์สร้าง เป็นรูปธรรมกับนามธรรมอ่ะต่อไปนะคะสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นก็มีอยู่สองประเภทเหมือนกัน เป็นสิ่งที่มีชีวิตกับไม่มีชีวิตนะคะ แล้วเราล่ะคะ เป็นสิ่งที่ใครสร้างขึ้นมา ธรรมชาติสร้างขึ้น และเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ สามารถเจริญเติบโตได้ เพราะว่าเราคือมนุษย์นั่นเองนะคะอ่ะต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้หนูนะคะวาดรูปสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่หนูรู้จักนะคะจากนั้นก็อย่าลืมระบายสีให้สวยนะคะ